นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับเอามาเข้าแถวมา ตามโสตามโส
หมดตรง
ลุกดิลุกลุก
โสสุด
เอาถูถ้วยมา
โสสุดอยู่นี่
นี่ฮะใครโสสุด
มือกล้องถือโสสุดครับ
มือกล้องเอา ใครต่อไปบัง
ตามโส
นี่ครับเอาไข่ก่อนนะครับ เอาช้อนออกก่อนมันได้น้อย
มึงกับสุดท้าย
อันนี้เติมใหม่อีกได้นะนี่ครับตักแบ่งปันกันก่อน
ร้อนตูดไหม ร้อนอยู่
เน้นน้ำไหมบัง
ไม่เน้นครับ
ไม่เน้นครับ เออนี่ครับสวยหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
ได้อยู่ครับ
เอาได้อีกนะ เออมา คนต่อไปครับ นี่ครับคนที่อยากกินคนสีเดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยมาเติมใหม่นะนั่งกินนี่นะ เติมได้ให้หมดเดี๋ยววันนี้เอาให้หมดเลยไป
ผมก็
คนต่อไป ใครเนี่ย
เลือดครับ
เลือดชาย เลือดชายแต่ไม่ใช่ยอดชายนี่ครับ แบ่งปันกันกินนะครับผมกะ ถูกปากบ้างไม่ถูกปากบ้างเดี๋ยวค่อยมาเติมนะ
ครับ
ใครนี่
โน้ตครับ
โน้ต ร้อนนะร้อนนะโทษนะ นี่ครับบัวร้อยอาจสิหน่อยยังน้อยแล้วครับเพราะว่า ครั้งแรกของผมทำก็ประสบการณ์ไม่มีครับยอมรับเลย มีใคร
เอาครับ
เอาระวังร้อนนะร้อนนะระวังมือนะโทษนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว
ครับ
คนโยง
โอ้ไข่แตก
บนโยงไข่แตก
ครับ
เดี๋ยวดิ นี่ครับแบ่งปันกันไปครับ
ครับ
ใครเนี่ย ปักษา ปักษาหาวี นี่ครับ คนต่อไป คนดิวกินไหมนี่คนดิวอะ ดิวกับบิว มือกล้องตักยัง ตักให้มือกล้องก่อนครับนี่ครับ เอาไข่ลูกนี้นะมือกล้องนะ เอาอีกลูกหนึ่งกับพ้นบิว
เน้นตอนนี้ปวด
ฮะ เน้นข้าวโพดป่ะ
ครับ
นี่ครับยิ้มกันทุกคนครับน้องๆครับนวล นี่ครับ พลบิวมายัง
ยังครับ
ตักให้พลบิว ใครไม่อยู่ก็ เอากินแค่นี้เนาะ นี่ครับครั้งแรกครับลองทำครับ ถ้าเป็นเมนูของหวานนี่มันสิแซ่บอยู่ครับนี่ นี่พลบิว นี่ครับ นี่ครับเยี่ยมดูกันไปโอเคครับ